แนะนำเลขมงคลเสริมความเฮงไว้ต่อท้ายชื่อLineของชาว สิบสอง ราศี หมอช้างทศพรศรีตุลาหรือว่าหมอดูชื่อดังเผยเลขมงคลที่เหมาะกับคนทั้ง สิบสอง ราศีเสริมดวงการเงินให้มั่งคั่ง การงานให้มั่นคง การเจรจาสำเร็จ มีความรักที่เกื้อกูลกัน หากใช้เลขคู่มงคลตามเลขต่อท้ายในLineหรือจะเป็นเลขเสี่ยงโชคเฉพาะตัวในปีนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าแต่ละราศีนั้นจะมีเลขอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ราศีเมษเลขมงคลคือเลขห้าเป็นเลขที่เหมาะสำหรับการเสริมดวงและเป็นเลขห้าที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีเมษคู่เลขมงคลนะครับได้แก่ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เสริมเรื่องการงานการขยับขยายการช่วยเหลือที่ดี ห้าหกหกห้า เลขครอบจักรวาลทั้งงานเงินความรัก ราศีพฤษภเลขมงคลนะครับได้แก่เลขหกสำคัญมากเป็นเลขที่มีความหมายถึงความสุขคู่เลขมงคลได้แก่ หกหนึ่ง หนึ่งหกเป็นเลขที่ให้ผลดีเรื่องของการงานชื่อเสียงและเรื่องของความรัก หกห้าห้าหก เป็นเรื่องของการงานการเงินที่มั่นคงที่ดี ราศีเมถุนเลขมงคลได้แก่เลขสี่เลขสำคัญเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารครีเอทีฟเลขคู่มงคลได้แก่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เลขให้ผลดีเรื่องของการเจรจาเกียรติยศให้ผลที่ดี สี่สองสองสี่ หุ้นส่วนมิตรสหายการเจรจาสำเร็จและให้ผลดีเรื่องของความรักด้วย ราศีกรกฎเลขมงคลคือเลขสองเป็นเลขที่เหมาะเป็นเลขแห่งความราบรื่นช่วยเหลือเมตตาคู่เลขมงคลได้แก่ สองสี่สี่สอง เลขมงคลจะเสริมในเรื่องของการขยับขยายเติบโตมากขึ้น สองหกหกสอง เสริมในเรื่องของความรักการเปลี่ยนแปลงเสริมความมั่นใจให้ชาวราศีกรกฎได้เป็นอย่างดี ราศีสิงห์เลขมงคลนะครับเลขหนึ่งเลขมีพลังตัวแทนความสว่างการมองเห็นความสำเร็จต่างๆคู่เลขมงคลได้แก่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เลขที่ดีต่อท้ายเลขมือถือเสริมดวงจะช่วยเรื่องของการเจรจาติดต่อ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จะเป็นเลขเด่นในด้านของการเป็นที่รู้จักชื่อเสียงความก้าวหน้าโดดเด่นของราศีสิงห์เลยทีเดียว ราศีกันเลขมงคลคือเลขสี่เจอคนเยอะพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจาที่ดีและเป็นเรื่องของความรักที่ดี สองสี่สี่สอง เป็นเลขคู่ให้ผลดีเรื่องของการเจรจาทำข้อตกลง สี่ห้าห้าสี่ มีความมั่นคงการเจรจามีความหมายที่ดีราศีตุลเลขมงคลคือเลขห้าเพราะว่าเป็นเลขของดาวพฤหัสการมีเลขห้าติดต่อจะดีเหมือนช่วยให้เกิดพลังความมั่นคงคู่เลขมงคลได้แก่ สี่ห้าห้าสี่ เป็นเลขที่ดีในเรื่องของการเจรจาที่ดี ห้าเก้าเก้าห้า การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก้าวหน้า ราศีพิจิกเลขมงคลได้แก่เลขสามเลขที่คนอื่นอาจจะใช้ยากแต่พิจิกเป็นคนที่ใช้ดีหากอยากให้มีเลขคู่เลขมงคล สามหกหกสาม มาอยู่คู่กันเรื่องความรักจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นการงานใหม่เลข สามหกหกสาม เป็นเลขที่ดีเช่นกัน สามแปดแปดสาม อยากลงทุนที่มีความเสี่ยงจะส่งผลดีของโชคกับการเสี่ยง ราศีธนู เลขมงคลได้แก่เลขหก เสริมเรื่องโชคลาภ การงานการเงิน และตัวแทนของความรัก เลขคู่มงคลได้แก่ หกสามสามหก จะเป็นเลขคู่มงคล เสริมความรักการงานที่ดี ห้าหกหกห้า จะเสริมเรื่องของการงานการเงินให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น ราศีมังกร เลขมงคลได้แก่เลขเก้า คู่เลขมงคลนะครับ แปดเก้าเก้าแปด คู่เลขมงคลส่งผลดีเรื่องของการเงินการต่างประเทศ และอีกเลขก็คือ เก้าหกหกเก้า ทั้งในเรื่องของการงานความรักสามารถใช้ได้เป็นอย่างดี ราศีกุม เลขมงคลคือเลขเจ็ด มีความหมายที่ดีหลายเรื่องนะครับ ความเจริญก้าวหน้า คู่เลขมงคลได้แก่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด หมายถึงการเติบโต การเจริญก้าวหน้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เหมาะกับการทำงานทางไกล ติดต่อการค้าขายกับต่างประเทศ ราศีมีน เลขมงคลคือเลขแปด มีอิทธิพลในปี หกสิบหก นี้ค่อนข้างเยอะ โชคลาภทางการเงินที่ดี คู่เลขมงคลนะครับ แปดสามสามแปด จะเฮงมากๆ มั่งคั่งร่ำรวย แปดเก้าเก้าแปด ชาวราศีมีนเสริมในเรื่องของออนไลน์ได้ดีทีเดียว เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าเลขมงคลของชาวราศีมังกรนะครับ ได้แก่เลขอะไร เอาละครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม